สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ผมจะมา กินกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับมาดูว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเป็นอย่างไรนะครับนี่ เวลาสุกแล้วเป็นสีเหลืองอย่างที่เห็นนะครับ มีพี่ๆหลายคนนะครับสงสัยว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยลักษณะ กล้วยเนี่ยเวลาสุกแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่สีชมพูแน่นอนนะครับกล้วยน้ำว้า เวลาสุกก็จะต้องสีเหลืองเหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะของ กล้วยเห็นไหม นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือความสมบูรณ์ผมให้แค่ 60-70% นะครับความสมบูรณ์ของกล้วยหวีนี้เพราะว่า เป็นกล้วยที่ไม่ได้บำรุงดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายครับปลูกตามธรรมชาติเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูนะปลูกอยู่ทุ่งนานะเพราะว่ากล้วยส่วนใหญ่ผมจะปลูกตามคะนา แล้วก็รอบๆคูสระระบบน้ำมันไม่มีก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยมันก็จะใหญ่กว่านี้ จะให้ชิมให้ดูนะครับว่า เนื้อข้างในเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับนี่เห็นไหม สีขาวๆเหมือนกันนะ เปลือกนี่ ลักษณะของเปลือกนะครับจะไม่หนามากนะครับพอดีพอดีนะครับกลางๆนี่เปลือก นี่ รสชาติเนี่ยจะหวาน ประมาณสัก หวีนี้นะครับผมไม่รู้ว่าหวีอื่นจะเป็นยังไงนะแล้วแต่เราบำรุงปุ๋ยอย่างตัวนี้ ความหวานเนี่ยอยู่ประมาณสัก 90% นะครับ จะติดเปรี้ยวประมาณสัก 10% ได้ นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะครับถ้าให้หวานฉ่ำแบบหวานจริงๆเลยเนี่ยจะต้องเป็นกล้วยที่สุกคาต้นนะครับถ้าสุกคาต้นเนี่ย เก็บมากินยังไงก็หวานฉ่ำนะครับ ยิ่งถ้าเป็นในช่วง หน้าแล้งเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งมันขาดกล้วยขาดน้ำเนี่ย จะหวานฉ่ำแต่ถ้าในช่วงหน้าฝนเนี่ยกล้วยมันอาจจะลดความหวานลงนิดหน่อยนะครับเพราะอะไรเพราะฝนตกทุกวันนะครับน้ำหล่อเลี้ยงต้นหล่อเลี้ยงผลนะครับความหวานก็จะลดลงหน่อยอย่างตัวนี้หวีตัวเนี้ยผมกินดูแล้วเนี่ยความหวานอยู่ประมาณ 90% ติดเปรี้ยวประมาณ 10% นะครับถือว่ารสชาติอร่อยนะครับหวานอมเปรี้ยวเบาๆเบาๆมากนะครับ ถ้าพี่ๆชอบนะครับก็สั่งเข้ามาได้นะครับผมมีหน่อจำหน่ายครับ นี่ครับอร่อยมากนะครับเครือหนึ่งมีอยู่ ประมาณ16หวีนะครับ16หวีที่ผมปลูกสูงสุดนะ บางคนเขาก็ได้18หวีบ้างบางคนก็ได้7หวีได้5หวีแล้วแต่เราบำรุงปุ๋ยนะครับส่วนปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยถ้าอยากให้มัน ติดหวีเยอะๆเนี่ย หาพวก แกลบ ขี้เถ้าพวก เศษ ไม้ที่เผาแล้วนะครับพวก เศษถ่านพวกนี้นะครับเอามาเลยกระสอบหนึ่งขุดหลุม เทลงไปเลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากัน แล้วเอากล้วยนี่มาปลูกลงเลยนะครับในจุดบริเวณที่เราเอา เศษขี้เถ้าถ่านเนี่ยมาฝังไว้เนี่ย รับรองเลยครับประมาณ 3 ปีท่านแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ยยังไง ลดแต่น้ำเนี่ย ติด ประมาณ 16 หวีแน่นอนต่อเครือเนี่ย นะครับ แล้วก็ ลูกก็จะอวบใหญ่นะ นี่ครับไม่เชื่อลองท่านลองทำดูนะครับเอากล้วยอะไรก็ได้ลองทำดูนะแต่ถ้าพี่ๆอยากได้กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยก็สั่งเข้ามาข้อดีเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมลงลิงก์คลิปวิดีโอ พูดถึงลักษณะจุดเด่นของกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ